สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับลี่อีกแล้วนะคะ วันนี้ลี่จะมารีวิวเป็น camera หรือกล้องที่ลี่ใช้ในการถ่าย vlog ถ่ายรีวิว everything ทุกอย่างคือใช้กล้องนี้กล้องเดียวเลยนะคะ เพราะว่ามีคนเคยถามมาหลายคนแล้วว่าใช้กล้องรุ่นไหนคะอะไรอย่างเงี้ย และที่อยากแนะนำก็คือรุ่นนี้คือคนใช้เยอะมาก แล้วก็ beauty blogger หรือบล็อกเกอร์ดังๆ อะไรอย่างเงี้ยของไทยและเทศคือก็ใช้ ตัวนี้เยอะเหมือนกันเนาะ แต่ก็อาจจะมารีวิวช้าไปนิดนึงนะคะ ซึ่งเพราะว่าวันนี้เรามี เป็นตัวเดียวกันกับตัวที่ถ่ายอยู่ตอนนี้เลยนะคะ อันนี้ก็คือ Canon G7X Mark II นะคะ เดี๋ยวอันนี้ลี่ใส่เป็นซิลิโคนเคสไว้ ก็จะถอดให้ดู แต่จริงๆแล้วไอ้ตัวที่ลี่ใช้อยู่ก็คือใช้ประมาณ 3-4 ปีได้มั้งประมาณ 3 ปีแหละ 3 ปี 3 ปีไม่ถึง 4 ปี คือใช้ดีมากทนมาก แล้วชอบอีกอย่างหนึ่งของเขาก็คือเวลาถ่ายรูปอะตอนกลางคืนมันให้ feel แบบสวย เพราะถ้าเราเอากล้องถ่ายมันก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไรกล้องของโทรศัพท์นะคะ นี่เป็นสีดำนะคะ ดูใกล้ๆ Canon G7X Mark II นะตัวนี้มี Mark III แล้วล่าสุด แต่เราก็ยังใช้ตัวนี้อยู่ มาดูกันลูกเล่นเขาตรงนี้ปุ่มตรงนี้ก็จะเป็นกดเปิดออกมานะคะ แบบนี้ Canon Zoom Lens 4.2 คูณ IS 8.8-36 8 mm คือพกพาง่ายพกพาสะดวกด้วยเนาะเขาจะมี เห็นไหมตรงเนี้ยกลับมาถ่ายเป็นถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอ vlog คนเดียว ถ่ายวิดีโอคนเดียวอะไรบาบาได้ สบายมากเวอร์ แล้วก็มีน้ำหนักที่ไม่หนักมากนะคะ เวลาเราปิดเราก็กดปุ่มเดิม เลนส์เขาก็จะเข้าไป และปุ่มใหญ่ตรงนี้ก็จะมีไว้กดถ่ายเนาะ ไม่ว่าจะเป็นถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอ แล้วเขาก็จะมีโหมดต่างๆ ตรงนี้นะคะ หมุนได้เลยให้เราสามารถเลือกเป็นโหมด M A V T V P หรือว่า auto นะคะ ส่วนมากหลักๆที่ลี่ใช้วิดีโอลี่ก็จะหมุนไปตรงที่เป็นรูปกล้องนะคะ เป็นรูปกล้องถ่ายวิดีโอ ตรงนี้ แล้วก็ใช้เป็นถ่ายรูปก็จะเป็น auto ซะส่วนใหญ่ แล้วมันจะมีปุ่ม รองลงมาตรงนี้ให้ปรับแสงเพิ่มแสงลบแสงนะคะ ศูนย์ก็เท่ากับเหมือนอยู่บริเวณตรงกลางนั่นเอง จะมีถึงบวก3ถึงลบ3นะคะ แล้วก็มาดูด้านในตรงนี้ก็จะมีอันนี้จะเป็นปุ่มที่เราเอาไว้เวลากดดูเวลาเรา กดให้ดูเลย เราถ่ายอะไรไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยกดซ้ายขวา เห็นไหมอันนี้จะยกตัวอย่างให้ดูเป็นรูปที่เราใช้กล้องอันนี้ราคาที่ถ่ายตอนกลางคืน เห็นไหมก็จะมีความเห็นสีฟ้าสีเขียวของน้ำ เห็นต้นมะพร้าวชัดเวอร์ หน้าคนชัดเวอร์นะคะ คือชอบมากๆ ตรงนี้ก็จะเป็นเมนูให้เราแบบตั้งค่าต่างๆ แล้วเล่นง่ายด้วยนะ ตรงนี้ก็จะเป็นกดโอเคขึ้นลง ที่ซื้อก็ดูคู่มือเพิ่มเติมนะ แล้วจะมีตัวถังขยะตรงนี้นะคะ เวลาเรากดรูปดูรูปตรงนี้ เราไม่ชอบรูปนี้เราก็กดลบตัวอย่างนะคะ กดอย่างนี้ แล้วเราก็กดเลือกลบได้เลยนะ ถ้าไม่อยากลบ cancel นะคะ เห็นไหมง่ายมาก ใช้งานก็ง่าย มีข้างๆปุ่มข้างๆจะเป็นเปิดแฟลชนะคะ ก็จะเด้งขึ้นมาเห็นไหมบริเวณตรง G7X ตรงนี้นะคะ ช่วยถ่ายตอนกลางคืนก็ได้ แล้วก็มาดูข้างๆ ถ้าเราจะส่งรูป เราก็ใช้เป็น Wi-Fi เครื่องนะคะ หรือ Wi-Fi บ้านอะไรก็ได้ มันจะต้องมีแอปโหลดแอปของเขานะคะ เป็น Canon อะไรสักอย่างนี้แหละ แล้วก็จะดาวน์โหลดรูปได้นะ ส่วนข้างล่างตรงนี้ก็จะเอาไว้แบบขาตั้งกล้องต่างๆ ตรงนี้ก็จะมีแบบเอาไว้ห้อยเป็นสายคล้องคอฝั่งเดียวมีสองฝั่งนะ อันนี้เป็นคล้องมืออะไรอย่างเงี้ย ด้านล่างก็จะเปิดเป็นแบตเตอรี่นะ แล้วก็มีการ์ด มีช่องแบตเตอรี่ แล้วก็มีช่องการ์ดสองช่อง แต่ลี่อ่ะซื้อเป็นแบตเตอรี่เพิ่มอีกหนึ่งก้อนเนาะ เวลาเราแบบถ่ายอะไร ถ่ายวิดีโอนานๆเยอะๆ มันก็จะไม่พอสำหรับหนึ่งก้อน ก็ได้เอาไว้สลับกันนะคะ โอ้ แต่ใช้ไปนานๆข้อเสียของเขาเนาะ มันก็จะมีตัวเป็นซิลิโคนตรงเนี้ยที่ติดกับกล้องอะค่ะ ก็จะมีความเปิดออกมา รอยลอกอะไรต่างๆ เป็นเรื่องปกติเนาะ ถ้าเราใช้อะไรไปนานๆ มันก็ต้องมีแบบ เสื่อมสภาพตามกาลเวลา เราก็ save เขานิดนึง ด้วยการใส่เคสใส่ซิลิโคน กระเป๋ากล้องอะไรก็ว่าไป ราคาก็ไม่แพงแล้วเนาะ แต่ลี่ซื้อแรกๆนั้นประมาณ 20,000 นะคะ อาจจะไม่ถึงประมาณ 18,000 19,000 แต่ตอนนี้มันถูกลงมาแล้ว เพราะมันมีรุ่นใหม่ออกมาแล้ว หมื่นต้นๆ หมื่นกลางอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สำหรับใครที่มองหากล้องดีๆ แล้วก็พกพาง่าย พกพาสะดวก และอีกอย่างหนึ่งที่ชอบเห็นไหมก็คือกับ หน้าจอตรงเนี้ย เวลาเราถ่ายจะให้ดู อย่างตอนลี่ถ่ายลี่ก็ทำแบบนี้ถ่ายนะ แล้วก็ตั้งกล้องเห็นไหม เขาก็จะเห็นเรา นี่ที่เราใช้กล้อง ถ่ายกันอยู่กันและกัน แต่ก็ระวังนิดนึงเปิดปิดระวังเพราะมันก็จะเสียง่ายเหมือนกันตรงนี้เพราะลี่เคยถาม ไอ้ตรงที่ซิลิโคนตรงนี้มันลอกออกอะเราไปเปลี่ยนที่ศูนย์แคนนอนอะไรเงี้ยเพราะมันหมดประกันแล้ว ก็ประมาณ10,000นะคะที่เขาแจ้งราคามาเนาะค่าเปลี่ยนค่าซ่อมมันต้องเปลี่ยนหมดทั้งแผงไง ก็คือ10,000ก็คือซื้อใหม่ดีกว่าไหม <laughs> อะไรอย่างนี้เนาะ แบบนี้ถ่ายนะแล้วก็ตั้งกล้องเห็นไหมเขาก็จะเห็นเรา นี่ที่เราใช้กล้อง ถ่ายกันอยู่กันและกัน แต่ก็ระวังนิดนึงเปิดปิดระวังเพราะมันก็จะเสียง่ายเหมือนกันตรงนี้เพราะลี่เคยถาม ไอ้ตรงที่ซิลิโคนตรงนี้มันลอกออกอะเราไปเปลี่ยนที่ศูนย์แคนนอนอะไรเงี้ยเพราะมันหมดประกันแล้ว ก็ประมาณ10,000นะคะที่เขาแจ้งราคามาเนาะค่าเปลี่ยนค่าซ่อมมันต้องเปลี่ยนหมดทั้งแผงไง ก็คือ10,000ก็คือซื้อใหม่ดีกว่าไหม <laughs> อะไรอย่างนี้เนาะ แต่คือตอนนี้เราก็ไม่ได้ซ่อมหรอกเราก็ใช้ไปตาม ยถากรรมของเราไป เนี่ย ใครที่ตามหาอยู่ก็ลองไปดูรีวิวเยอะๆนะคะวันนี้ลี่ก็มารีวิวไว้เพียงเท่านี้ก็ขอบคุณสำหรับทุกคนที่ติดตามนะคะมีข้อมูลอยากสอบถามเบื้องต้นอะไรก็สอบถามไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์วิดีโอกดติดตามกันเยอะๆด้วยเป็นกำลังใจให้ลี่ทำคลิปต่อไปนะคะวันนี้ลี่ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ